นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมครั้งแรกหลังเดินทางถึงฮ่องกง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่จะพบกับฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียม การฝึกซ้อมครั้งนี้มาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้แบ่งนักเตะเป็น สอง ชุด โดยผู้เล่น เจ็ด คนได้แก่กฤษดากาแมสุภโชคสารชาติ นิโคลัสมิเกลสัน ทิติพันธ์พวงจันทร์ ชนาธิปสงกสิน วีระเทพป้อมพันธ์และธีรศิลป์แดงดา ฟื้นฟูร่างกายที่ห้องฟิตเนสภายในโรงแรม ส่วนนักเตะที่เหลือฝึกซ้อมที่สนามกีฬาซูไซวานฮ่องกง ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมในเรื่องของการเคลื่อนที่ การเล่นเป็นกลุ่มและปิดท้ายด้วย small side ตลอดการฝึกซ้อมมีฝนตกปรอยๆตลอดเวลา ใช้เวลาในการฝึกซ้อม หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีโดยประมาณ ก่อนการฝึกซ้อมเฉลิมศักดิ์ อักขี เซ็นเตอร์แบ็กทีมชาติไทยกล่าวว่า พูดถึงเกมที่ผ่านมาก็เสียดายที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ผมว่าเราต้องกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด และโฟกัสที่เกมกับฮ่องกง ก่อนฝึกซ้อมมีฝนตกตั้งแต่มาถึง แต่วันนี้ยังซ้อมตามปกติ โค้ชมีโปรแกรมซ้อมให้เรา เราต้องรีบทำงานหนักต่อไป ผมได้ลงเล่นในเกมกับไต้หวัน สภาพร่างกายไม่บาดเจ็บพร้อมที่จะลงเล่นในเกม ฝากแฟนบอลไทยที่อยู่ฮ่องกงและที่ประเทศไทย ช่วยเชียร์ทีมไทยด้วยครับ สำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นัดสุดท้ายเดือนมิถุนายนของทีมชาติไทยจะพบกับฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส Play